สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูบอยครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับในหัวข้อของวันนี้นะครับเราจะไปขึ้นในหัวข้อของมารยาททางสังคมนะครับที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูวิดีโอทบทวนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นหัวข้อในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยครับไปเลย
พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะครับหมายถึงการกระทำหรือการแสดงออกนะครับที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับมีความเป็นสุภาพชนและเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับไม่ว่าตนเองเนี่ยจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับหรือเป็น ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับหรือเพศที่3นั่นเองนะครับเราก็จะมีการปฏิบัติตนเนี่ยได้ดังนี้นะครับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนนะครับ ในการปฏิบัติตนก็1นะครับใช้คำพูดที่สุภาพนะครับมีคำลงท้ายนะครับไม่พูดคำหยาบนะครับก็มีคำลงท้ายครับค่ะนะครับ2แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ 3ไม่เอาเปรียบหรือรังแกผู้อื่น นะครับแล้วก็4รู้จักการเสียสละนะครับ ข้อที่5นะครับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น 6รู้จักขอโทษเมื่อตนทำผิดและรู้จักให้อภัยผู้อื่นนะครับ7มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยนและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ 8ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ9ช่วยเหลืองานในครอบครัวอยู่เสมอ นะครับงานที่เราสามารถทำได้นะครับเราก็ ทำได้เท่าที่ เราสามารถจะช่วยเหลือได้นะครับ10รู้จักการประหยัดอดออมไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็11มีภาวะความเป็นผู้นำเข้มแข็งและรู้จักอดทนอดกลั้นครับ ความภาคภูมิใจในเพศของตนนะครับหมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตนนะไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรง กับเพศ โดยกำเนิดหรือไม่ก็ตามนะครับมีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในเพศของตนเองซึ่งคุณค่านั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ โดยกำเนิดนะครับหรือบทบาทความเป็น ชายหรือความเป็นหญิงนะครับ แต่จะขึ้นอยู่กับ การทำความดีรู้จักยกย่องให้เกียรติและไม่ดูหมิ่นในเพศของตนเอง และผู้อื่นผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนเองเนี่ยจะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองที่กระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จทั้งด้านการเรียนการอยู่ร่วมกันในสังคม รวมถึงอาชีพของตนเองในอนาคตอีกด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับวิดีโอทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนกันไปนะครับก็เป็นการทบทวนความรู้นะครับ ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาของมารยาททางสังคมนะครับที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ
มารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ การดำรงชีวิตในสังคมเราเนี่ยต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ การแสดงมารยาทที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ เราไปดูในเรื่องของ มารยาททางสังคมนะครับ เรื่องของการพูดนะครับ การพูดนะครับทุกคนควรแสดงมารยาทในการพูดดังนี้นะครับ 1. กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เมื่อพบเจอหรือทักทายกัน นะครับ ก็เป็นมารยาททางการพูดของคนไทยเราอยู่แล้วนะครับ 2. ใช้คำพูดหรือน้ำเสียงที่เหมาะสมนะครับ อาจพูดให้หนักแน่นนะครับ แต่ว่า พูดไพเราะนะครับ อ่อนหวานตามสถานการณ์นะครับ 3. ใช้คำพูดที่มีคำลงท้ายนะครับ สำหรับผู้ชายก็ครับ สำหรับผู้หญิงก็ค่ะนะครับ พูดให้สุภาพทุกครั้งนะ ไม่พูดคำหยาบนะครับ แล้วก็ไม่ก้าวร้าวนะครับ ไม่พูดเสียงดัง ด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่นะครับ ในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่เราก็ต้องเป็นผู้ฟังนะครับ เป็นผู้ฟังที่ดี 4. กล่าวคำว่าขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่อายุน้อยกล่าวคำว่าขอบใจนะครับสำหรับผู้ที่อายุน้อยกว่า แล้วก็ ขอบคุณสำหรับผู้ที่อายุเท่ากันกับเรานะครับ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า นะครับ เมื่อคนอื่นเนี่ยเขาชมเชยเรานะครับ หรือให้ความช่วยเหลือเราหรือมอบสิ่งของให้เรานะครับ 5. กล่าวคำว่าขอโทษนะครับเมื่อทำผิดต่อผู้อื่นนะครับ ทั้งที่เราเนี่ยอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ ก็กล่าวคำขอโทษนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของกิริยาท่าทางนะครับ ทุกคนควรแสดงกิริยาท่าทางนะครับ ดังนี้ 1. ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเรานะครับ 2. รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองเมื่อโกรธนะครับ แล้วก็ไม่ใช้กำลัง แล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ 3. สุภาพอ่อนโยนนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะครับ และสำรวมกิริยาไม่แสดงกิริยาก้าวร้าวต่อผู้อื่น นะครับ 4. ไม่เลียนแบบ พฤติกรรมนะครับ แล้วก็ไม่ล้อเลียนพฤติกรรมของผู้อื่นนะครับ จะเป็น ในเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ควรที่จะเลียนแบบแล้วก็ล้อเลียนผู้อื่นนะครับ ต่อไปในเรื่องของการเล่นนะครับ การเล่นทุกคนควรเล่นให้เหมาะสมนะครับ 1. การเล่น เล่นด้วยกันเนี่ยไม่ควรแกล้งกันนะครับ ไม่ล้อเลียนกัน แล้วก็ไม่ใช้กำลังรุนแรงนะครับทำให้เกิดความอับอายหรือเกิดการบาดเจ็บกันเกิดขึ้นนะครับ การเล่นก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ อยู่ด้วย ด้วยความไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ 2 ระมัดระวังอันตรายจากการเล่นนะครับ ไม่เล่นโลดโผนนะไม่เล่นคึกคะนองนะครับ อย่างเช่นปีนป่ายต้นไม้ ปีนป่ายที่สูงนะครับ หรือการกระโดดลงจากที่สูงเป็นต้นนะครับ
ก็จบลงไปนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยครูบอยไม่มีใบงานให้นะครับ เพื่อลดไป ภาระงานให้กับพวกเรานะครับ ก็ ให้พวกเราได้พักผ่อนนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับของสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนสัปดาห์ต่อไปนะครับ เราจะไปขึ้นในเรื่องของอะไรก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ ส่วนวันนี้นะครูบอยต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ทุกคนสวัสดีครับ